จุกนมหลอกมีประโยชน์อย่างไรจำเป็นต้องมีหรือเปล่า นอกจากจะเป็นของเล่นให้ลูกน้อยกัดเพื่อคลายเครียดแล้วนะครับ ลดปัญหางอแง ช่วยให้ลูกน้อยหลับสนิทนอนยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่อาจจะให้ก่อการเกิดเชื้อราและแบคทีเรีย และปัญหาที่จะตามมาอีกด้วย ข้อดีเยอะขนาดนี้ก็ต้องมีแล้วล่ะครับ อย่าลืมเช็คก่อนซื้อนะครับว่าคุณภาพที่ใช้มีคุณภาพปลอดสารก่อมะเร็ง
จุกนมหลอกที่ดีต้อง Philips AVENT Ultra Air Night Time ฟังก์ชันเรืองแสงมองเห็นได้แม้ในที่มืด ช่วยผ่อนคลาย ลดอาการงอแงหงุดหงิดของลูกน้อย ทั้งยังมีส่วนช่วยในการเรียงตัวของฟัน ป้องกันการดูดนิ้วได้ดีเยี่ยม ออกแบบตามสรีระรูปปากของลูกน้อย กันสำลักพร้อมตัวจับ safety จุกซิลิโคนนิ่ม น้ำหนักเบา ระบายอากาศได้ดี ไม่อับชื้น ไม่ระคายเคืองผิวหนัง ปลอดสารก่อมะเร็ง มาพร้อมลายสุด cute สีสันสดใส ส่งเสริมพัฒนาการการมองเห็นและจินตนาการของลูกน้อย คุณภาพอัดแน่น แบรนด์ที่คุณแม่ทั่วโลกมั่นใจ ใช้ Philips Avent